นี้นะคะก็อยู่ที่บ้านนกเองเลยนะคะ แล้วก็มาพบกับ testimonial ของจริงที่เป็นคนใกล้ชิดมากนะคะ ก็คือน้องชายนกเอง อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้โจ้รบกวนให้โจ้เขารีวิวเอ่อให้ความจริง ๆ เลยนะคะ ว่ากินแล้วเป็นไง
อ่าอัน collagen matrix ใช่ไหมครับ อ๋อ จริงๆปกติก็กินอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า คือไอการกินคอลลาเจนหรืออาหารเสริมใดๆถึงแต่แม้จะไม่ใช่ของอวิยองเนาะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็มันก็ดีแหละกินอาหารที่ดีกินอาหารเสริมที่ดีเสริมเข้าไปในร่างกายเราอะไรเงี้ย ทีนี้เอ่อเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น testimonial อะไรเท่าไหร่หรอกกับไอการกินของเราเนี่ยเพราะปกติเมื่อก่อนคือเราก็กินเมื่อเราออกกำลัง หรือกินเมื่อเราอาจจะปวดหรืออะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีแล้วก็เรื่องผิวเรื่องอะไรเราไม่ได้โฟกัสมากเพราะเรารู้สึกว่าพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยพวกครีมเราเห็นผลมากกว่าแต่ว่าตัวนี้ก็เห็นพี่นกพี่สาวเขาก็ บอกว่ามันก็ได้ผลเหมือนกันมันก็อาจจะแบบว่าเป็นในเรื่องของ ตรงผิวตรงอะไรมันอาจจะมีเขาเรียกอะไรโครงสร้างของผิวที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยจากการกินอันนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า รอบเนี่ยที่ที่พี่นกรู้สึกว่าอยากให้มาเล่าให้ฟังจริงๆก็คือเหมือนพอดีช่วงนี้ มีงานตัดต่อปกติทำตัดต่อวิดีโออะไรนะครับก็มีการนั่งหน้าคอมมีการนั่งในท่าที่อาจจะประหลาดบ้างหรือว่านั่งต่อเนื่องยาวนานไม่ได้ยืดไม่ได้ดัดอะไรเงี้ยแล้วก็ ออกกำลังกายก็ทำให้ไม่ได้ออกด้วยเพราะว่าพอเราตัดงานเยอะมากมันก็ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายบางทีกล้ามเนื้ออะไรบางอย่างมันถูกใช้ในทางที่ผิดมันก็อาจจะทำให้เกิดการปวดเมื่อยหรืออะไรที่ไม่ได้รับการบริหารอะไรเงี้ยนะครับทีนี้มันก็เลยเกิดอาการ สองสามอย่างพร้อมๆกันในช่วงนี้ก็คือ ข้อศอกเนี่ยคือปวดมากเหมือนกับว่าถ้านานๆทีสมมติผมค้างท่าเดียวอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราอยู่ดีเรายืดเงี้ยเราจะปวดแหละหรือว่าถ้าเรายืดค้างไว้ก็เถอะแล้วเรากลับมาพับเนี่ยมันจะปวดแหละคือมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลื่นไหลยืดหยุ่นเหมือนปกติที่เราสามารถแบบงอเข้างอออกได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้อันฮิตเลยสำหรับคนนั่งนานๆหรือนั่งผิดท่านะก็คือปวดหลังทีนี้ไม่ใช่ปวดธรรมดาไม่ได้ปวดเป็นทั้งทั้งสองข้างแต่ว่ามันปวดตรงแถวเอวแถวสะโพกข้างเดียวข้างขวาตรงนี้นะก็คือเป็นสองจุดเลย แล้วก็มีบางจังหวะที่อาจจะเอี้ยวตัวหรืออะไรผิดแล้วพอเอี้ยวปุ๊บ ตรงนี้ ก็แปลบขึ้นมาได้เหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยผมจะมีสามอันเนี้ย <laughs> ผสมผสมกันซึ่งในขณะที่งานเราก็ยังไม่เสร็จไอ้สามอย่างนี้ก็ปวดมันเลยทำให้การทำงานหรือการใช้ชีวิตเรามันลำบากมากคือจะยกของจะอะไรทีเราต้องแบบว่า คือเราก็มีท่าที่เราสามารถยกของได้โดยไม่ปวดหลังแหละแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยหน่อยที่จะต้องแบบเกร็งหน้าท้องทำท่า balance เหมือนโยคะในการยกของตลอดเวลามันก็จะรู้สึกว่า มันชีวิตมันยากเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะก็เลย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 มานึกย้อนถึงคอลลาเจนที่บางทีบางช่วงเราก็ลืมกินเหมือนกันคือปกติไม่ได้กินประจำทุกวันขนาดนั้นแต่ว่าก็จะนึกถึงตัวนี้อีกครั้งหนึ่งในในการแบบว่าเออพอเราปวดปุ๊บเราก็มากินตัวนี้แต่ทีนี้ที่มันน่าสนใจก็คือว่าปกติจากที่เรากินแค่วันละครั้งก็คือคราวนี้เรากินวันละสองครั้งแหละก็คือกินตอน ใช่ใช่ใช่สองซองอ่ะครั้งละซองนะฮะก็คือ ก่อนนอนทีหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามาอีกทีหนึ่งก็ก็พยายามทำให้มันเป็นระเบียบหน่อยว่าให้มันสม่ำเสมอว่าเช้าตื่นมากินเลยก่อนนอนก็ต้องไม่ลืมที่จะกินอะไรเงี้ยให้มันแบบว่าสม่ำเสมอวันละสองครั้งหน่อย ก็รู้สึกว่าเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยนะครับคือ เอ่อดีใจอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องไปกินเหมือนกับแบบว่ายาแก้ปวดหรือว่าแก้อักเสบอะไรอย่างนั้นแต่แทนที่จะไปกินไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินไหม ไม่ได้กินยาเลย
ไม่ได้ไม่กินยาไม่ได้กินยาแก้อักเสบไม่ได้กินยาแก้ปวดอะไรทั้งสิ้นเลยปกติคือแม่เขาจะชอบแนะนำนอจีสิกอะไรอย่างเงี้ยใดๆเนี่ยฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือเราพยายามแบบว่ากินเป็นอาหารเสริมแทนแล้วก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยมัน
โอเค
กินต่อเนื่องกินวันละสองซองแล้วมันช่วยเราได้มันทำให้มันทุเลาขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นี่ก็ยังอยู่ในระหว่างกินอยู่ก็ก็คิดว่าน่าจะกินไปอีกสักพักหนึ่งแล้วมันน่าจะกลับมา ดำรงชีวิตได้ปกติแหละ <laughs> อะไรเงี้ย
ตอนนี้กินมากี่วันที่ดีขึ้นกินกี่วัน
ก็เกือบอาทิตย์แล้วครับ
ที่ดีขึ้น
เกือบอาทิตย์แล้วจริงๆที่มันรู้สึกเลยคือประมาณสองวันติดก็ก็อยู่แล้วเริ่มรู้สึกว่าเบาแล้ว
แล้วพอกินต่อเนื่องดีขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
กินต่อเนื่องเรื่อยๆดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นตามลำดับใช่จริงๆคืออย่างที่บอกครับพยายามจะไม่ใช้ยา ที่เป็นยาแบบว่าแก้หรือว่าอะไรเงี้ยคืออยากกินมันอาหารเสริมมากกว่า
อืมอืม
อะไรอย่างนี้นะครับ
ฝากฝาก
ฝากให้ใคร
ว่าทำยังไงทำไมต้องกินนะสินค้านะ
อ๋อให้ลูกค้า
เออลูกค้าลูกค้า
<laughs> ให้ให้ลูกค้าทุกคนของเอ่อผลิตภัณฑ์อาวิยองนะครับก็
หรือใครที่ยังไม่เคยกิน
เออ
อาจจะรู้สึกยังไงต้อง
อ่าจริงๆพูดรวมๆเลยว่าผมเป็นน้องชายก็จะเป็นลูกค้าของผลิตภัณฑ์นี้มานานนะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะพี่สาวซื้อมาในบ้านหรือว่าเราชอบเองหรืออะไรก็ตามแต่ว่าไม่ว่าจะทั้งมากี่พลัสทั้งเอ่อคอลลาเจนหรือว่าทั้งตัวที่เป็นเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่า ตั้งแต่เราเรียนมหาลัยมาซึ่งตอนนี้ผมสามสิบแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลมาตลอดเลยผลิตภัณฑ์ของอวิยองเห็นผลตลอดทุกครั้งทุกครั้งที่ใช้แล้วก็ เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่รู้สึกว่าเออมันมันมันก็ยังทำงานกับเราอยู่มันยังได้ผลกับเราอยู่
คุ้มราคาไหมคุ้มราคาไหม
คุ้มราคาไหมผมว่าคุ้มนะแลกกับการที่ไม่ต้องกินยาที่แบบว่าบางทีมันแรงเกินคือมันอาจจะหายแหละแต่เรารู้สึกว่านานๆไปเราก็เริ่มรู้สึกมันอันตรายหรือเปล่ามันไปดับไปอะไรมันให้มันหายเร็วมากเกินจนบางทีเรารู้สึกเอ้ยมันธรรมชาติไหมอย่างนี้มากินเป็นอาหารเสริมเป็นอะไรอย่างนี้ก็ดีกว่าหรือว่าอย่างมากิเองเนี่ยเป็นหวัดก็ผมพยายามไม่กินยาฝรั่งเลยก็พยายามกินแต่มากิให้มันรู้สึกเบาขึ้นแล้วก็ให้มันหายตามธรรมชาติเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเค
ก็หวังว่าจะ ชอบกันนะครับกับผลิตภัณฑ์อาวิยองอะไรทั้งอาหารเสริมหรือว่าทั้งเครื่องสำอางนะครับผมก็อยากให้ แนะนำแนะนำให้ใช้กันจริงๆไม่ใช่ว่าเราเป็นน้องชายของคนที่ขายหรืออะไรมาพูดให้ฟังแต่ว่าเออเรายอมให้มาเป็น testimonial เพราะว่าเรารู้สึกว่าวันนี้เราใช้เราเราเห็นผลก็อยากจะบอกต่อ
โอเค
อะไรดีๆนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม